อรพินดวงภักดี คุณครูโรงเรียนบ้านอินนาโอนันพัฒนาค่ะ แล้วก็ขบวนถือพานพุ่มนะคะ คุณครูสุวิทย์หอมสมบัติ คุณครูอดิศักดิ์วงศ์พุทธา คุณครูสุนิสาสายแก้วดี คุณครูอัชราพรตาลอุ่นศรีคุณครูธิดาอัคนาและ คุณครูมรพรพึ่งหลวงค่ะ และทีมของสีสงครามวันนี้นะคะ มาในทีมสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ เราไม่ยอมใครนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนะคะ ไม่มีใครสวยเท่านี้อีกแล้วนะคะ ท่านรองพิทยานันทสารนะคะรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์ค่ะ ตามด้วยท่านผอวงเดือนบุญญารมนะคะผอวรรณภาเสนจันทิชัยผอนิรมนชาสงวนนะคะผอวลัยลักษณ์คาดลีล้วนนะคะ คุณครูปรางทิพย์คุณครูนริศรา คุณครูภาวินี แล้วก็คุณครูเยาวลักษณ์ค่ะ สวยงามไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะสำหรับเราอำเภอศรีสงคราม ต่อไปก็ขบวนของดุริยางค์นะคะ
ครับขบวนถัดมาจะเป็น
แล้วก็ตามด้วย เอกลักษณ์ไทยนะคะ เอกลักษณ์ไทยของขบวนศรีสงครามยังไม่หยุดเลยนะคะ ยาวมากเลยค่ะ
ครับสำหรับขบวนดุริยางค์นะครับ เป็น ขบวน ของโรงเรียนนาเรียนทุ่งเจริญนะครับ ดุริยางค์ครับซึ่ง ฝึกซ้อมโดยคุณครูประยงนะครับ รุ่งจินดารัตน์และก็อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผอ.กรเกตบุพสิรินะครับ จากอำเภอบ้านแพงครับก็มาร่วม สร้างสีสันนะครับให้ การนำพานักกีฬาเข้าสู่สนามอย่างเต็มรูปแบบนะครับวันนี้ นะครับ ท่านผอ.กรเกตนะครับบุพสิรินะครับ พร้อมคณะครูพร้อมทีมงานคุณครูประยงนะครับรุ่งจินดารัตน์
นะคะอย่างสวยงามนะคะ แล้วขบวนเรื่องต่อมานะคะเป็นขบวนเอกลักษณ์ไทยนะคะถือป้ายโดยคุณครูกิตินะคะ แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการปาจรีนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายอินนะคะ ตามด้วยนะคะหุ่นเชิดพญานาคนะคะ จากนักเรียนโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะเอกลักษณ์ไทยนะคะ ท่านผอ.จากอำเภอศรีสงครามนะคะ
มีแต่คนหล่อๆสวยๆครับย้อนยุคครับย้อนยุคผอ.ประวัติศาสตร์ครับผอ.ประวัติศาสตร์
ออกมาในทีมของประวัติศาสตร์นะคะได้แก่ท่านผอ.คำเตือนเดชบุญท่านผอ.พิทยาเยียวรำนะคะผอ.วราวิทย์สาวงศ์ผอ.สุใจยภักดีผอ.ชัดชัยผอ.เรืองฤทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านผอ.อีกหลายๆท่านนะคะอ่านชื่อไม่ทันเนื่องจากขบวนเดินเร็วมากนะคะแล้วก็ตามด้วยทัพนักกีฬาของอำเภอศรีสงครามนะคะสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะคะวันนี้
และขบวนที่ทุกท่าน กำลังจะเห็นต่อไปนี้นะคะเป็นขบวนจากทัพนักกีฬาจากอำเภอท่าอุเทนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอำเภอท่าอุเทนของเราด้วยค่ะ นะคะ ที่นำหน้าอยู่ตอนนี้คือท่านผอ.ปุษราดวงปรีชานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมของเราค่ะอำเภอท่าอุเทนของเรานะคะเป็นอำเภอที่ ติดนะคะชายแดนประเทศลาวนะคะเป็นอำเภอที่มีความสงบร่มเย็นนะคะมีประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวลุ่มแม่น้ำโขงที่โดดเด่นนะคะได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของชาวไทยของประเทศไทยค่ะในขบวนพาเหรดนะคะ ผู้ ถือป้ายนะคะ คือนางสาวอาริยาวิเศษขามค่ะชื่อเล่นนะคะคุณครูนุกมิกโรงเรียนบ้านท่าจำปานะคะ ตามด้วยนะคะผู้ถือธงนะคะและก็ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะตามด้วยพานพุ่มนะคะและก็พระธาตุท่าอุเทนนะคะซึ่งพระธาตุท่าอุเทนนั้นนะคะถือว่าเป็นพระธาตุ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของชาวท่าอุเทนนะคะเป็นพระธาตุประจำวันของผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ตามด้วยนะคะขบวนดรัมเมเยอร์นะคะดรัมไม้หนึ่งค่ะนางสาวทิคปรอาคศรีวรค่ะหรือว่าครูฟ้าโรงเรียนบ้านดอนติ้วค่ะดำไม้สองนะคะนางสาวจุฑามาศหาสุระค่ะน้องน้ำนะคะโรงเรียนบ้านน้อยถวยค่ะดำไม้สามนะคะนางสาวกนกพรไม้ชนะนะคะน้องวุ้นเส้นค่ะโรงเรียนบ้านน้อยถวยค่ะดำไม้สี่นะคะนางสาวจิราพรมองเคนค่ะชื่อเล่นนะคะคุณเจี๊ยบโรงเรียนบ้านดอนดูค่ะดำไม้ห้านะคะนางสาวอินทิราขันธชาค่ะ ครูเอิงนะคะโรงเรียนบ้านดอนดูค่ะดำไม้หกนางสาวนฤมลจันทพรมค่ะครูออยนะคะโรงเรียนบ้านห้วยพระนะคะดำไม้เจ็ดนะคะนางสาวสุรารัตน์พิกุลค่ะครูเบียร์โรงเรียนบ้านดอนแดงนะคะดำไม้แปดนางสาวศิรดาชัยลินค่ะครูพิวโรงเรียนบ้านห้วยพระนะคะและดำไม้10ดำไม้เก้านะคะนางสาวชัญญานันนิยมค่ะชื่อเล่นนะคะคุณครูไข่เจียวโรงเรียนบ้านน้อยถวยค่ะและที่ยืนตระหง่านสวยงามอยู่ขณะนี้นะคะเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์จากอำเภอท่าอุเทนค่ะ นะคะสีประ จำของอำเภอท่าอุเทนคือสีฟ้าค่ะนะคะ ซึ่งสวยๆงามๆนี้นะคะมีทั้งหมด8ด้วยกันนะคะ คนแรกนะคะนางสาววนิสาหงชาวมนุษย์ค่ะน้องกิ่งค่ะจากโรงเรียนบ้านบุงค่ะท่านที่สองนะคะนางสาวละอองดาวชัยธุระหรือว่าน้องดาวนะคะ โรงเรียนบ้านบุงเช่นกันค่ะ คนที่สามนะคะนางสาวจิริยาพรโมสลินะคะน้องจุ๊บจิ๊บโรงเรียนบ้านหัดกวนค่ะ คนที่สี่นะคะนางสาวอาริสาชวนจิตค่ะหรือว่าน้องโบโรงเรียนบ้านหัดกวนค่ะ คนที่ห้านะคะนางสาวจิตราพรยืนยั่งหรือว่าน้องแป้งค่ะโรงเรียนบ้านพลก่อค่ะ คนที่หกค่ะนางสาวนงรักธรรมพาโทษนะคะน้องไอติมโรงเรียนบ้านพลก่อค่ะ คนที่เจ็ดค่ะนางสาวธิดารัตน์ศรีมงคลนะคะน้องปิ๊กโรงเรียนบ้านโคกสว่างค่ะ และคนที่แปดค่ะนางสาวนัทธีรนันท์ปฏิโยภาน้องปอนจากโรงเรียนบ้านหนองทาค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมเชียร์ลีดเดอร์ของอำเภอท่าอุเทนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะซึ่งวันนี้นะคะอำเภอท่าอุเทนของเรานะคะก็นำทัพนักกีฬามาประมาณ 200,000 กว่าชีวิตนะคะนำโดยท่านนายกสมาคมครูและผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอท่าอุเทนค่ะท่านสิบตำรวจโทจิรโชติใจตรงของเรานะคะ ยอดเยี่ยมแล้วก็ยิ่งใหญ่ค่ะมาในชุดสีฟ้านะคะซึ่งเป็นสีของพระธาตุท่าอุเทนนะคะ มีความเชื่อว่านะคะท่านใดที่มีความทุกข์ร้อนใจหรือว่าเดือดร้อนอะไรนะคะถ้าได้ประกราบไหว้นะคะได้ทุกประการนะคะตามด้วยป้ายคำขวัญนะคะ ท่าอุเทนเมืองธรรมะพระธาตุสูงงามแม่น้ำสองสีไดโนเสาร์ล้านปีประเพณีไทยยอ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 ค่ะ
สุดยอด
ขอเสียงเกรียดดังๆจาก ท่าอุเทนด้วยค่ะ ป้ายที่สองค่ะสนับสนุนการเลือกตั้งค่ะเลือกตั้งคือหน้าที่เลือกคนดีเข้าสภาพลังของประชาชนคืออนาคตของประชาธิปไตยค่ะ ยาวพอสมควรนะคะวันนี้ 200,000 กว่าชีวิตนะคะสำหรับอำเภอท่าอุเทนของเรานะคะกับกีฬาเสมาสัมพันธ์สร้างสรรค์สามัคคีค่ะ ป้ายที่สามนะคะสามัคคีคือพลังรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือน้ำใจนักกีฬา เสียเหงื่อเพื่อกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้โคโยตี้ค่ะ
เขาเสียนมาสร้างอยู่เนี่ยเสียนมาสร้างบูชาเนี่ย
ยอดเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยมค่ะอำเภออุเทนของเรานะคะประกอบด้วยโรงเรียนทั้งหมด 41 โรงเรียนนะคะ 5 กลุ่มเครือข่ายนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มเครือข่ายนั้นก็มีประธานกลุ่มเครือข่ายนะคะเบิร์ดพระบาทรามราชท่านผอ.พิรพันธ์แสนเมืองชินนะคะ กลุ่มเครือข่ายอุเทนนนตาลค่ะท่านผอ.สุขสันต์ลุงไพสม นะคะ กลุ่มเครือข่ายท่าจำปาค่ะ ท่านผอประพันธ์บุญพิมพ์นะคะ กลุ่มเครือข่ายชัยบุรีค่ะ ท่านผอประยูนแก้วมะและกลุ่มเครือข่ายชัยโค้งค่ะ ท่านผอประกรณ์คุณโคงค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้อำเภอท่าอุเทนครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับอำเภอที่กำลังเคลื่อนเข้ามาในตอนนี้นะครับ ก็คืออำเภอ บ้านแพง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  สำหรับผู้ถือป้ายอำเภอนะครับ คือ นางสาวปริชัดคำเห็นนะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านแพงนะครับ และสำหรับผู้ที่ถือธงก็คือท่านผู้แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านแพงนะครับ ที่ขึ้นชื่อก็จะมีน้ำตกตาดขาม น้ำตกตาดโพนะครับ พระธาตุศรีบุญเนาศาลเจ้าพ่อคำแดงที่เป็นที่ไปที่มาของบทเพลงของพจน์นะครับ ที่นำไปแต่งเพลงนะครับศาลเจ้าพ่อคำแดงนะครับ จึงเป็นที่ไปที่มาของคำขวัญอำเภอที่ว่า น้ำตกละลานตา สวนยาเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี ที่นี้คือบ้านแพงนะครับ พอเราพูดปุ๊บคำขวัญก็เดินทางมาถึงพอดีนะครับนะอันนี้คือสำหรับอำเภอบ้านแพงของเรามีโรงเรียนประถมศึกษาทั้งหมด 26 โรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาส 5 โรงเรียนนะครับสำหรับผู้ถือป้ายนะครับก็คือ นางสาวบรรทสนันนะครับวงกาลสินธุ์นะครับเป็นคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลบ้านแพงนะครับสำหรับสีประจำอำเภอบ้านแพงก็คือสีเขียวเราใช้ภูลังกานะครับเป็นเกณฑ์ในการกำหนดสีของอำเภอนะครับอำเภอบ้านแพงเป็นพื้นที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับภูลังกาก็สีเขียวอันนี้ก็เป็นนะครับแดนเซอร์นะครับเป็นแดนเซอร์นะครับเป็นกองเชียร์ของอำเภอบ้านแพงนะครับมาวันนี้นะครับมาทั้งสีส้มสีฟ้านะครับหลากสีนะครับ หลายโรงเรียนนะครับทั้ง3เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายหนองแวงของท่านผู้อำนวยการเลพลนนทแสงนะครับ เครือข่ายโพนทองนาเขของท่านสุชาติเสนาศรีแล้วก็เครือข่ายแพงลำโขงนะครับของท่านผอ.หลักชัยวงหมอกนะครับ ทั้ง3เครือข่ายร่วมจิตร่วมใจนะครับ มาสู่ขบวนพาเหรดของอำเภอบ้านแพงในวันนี้ขอเสียงปรบมืออำเภอบ้านแพงด้วยครับ
และขบวนต่อไปนะคะก็จะเป็นขบวนของอำเภอโพนสวรรค์นะคะ ขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับอำเภอโพนสวรรค์ด้วยค่ะ สวัสดีพี่น้องครูที่เคารพมาบรรจบกีฬาครูอีกหนึ่งหนร่วม พลังพี่น้องครูทุกๆคน มารวมพลแข่งกีฬาสามัคคี จะสีใดสังกัดใดสายสัมพันธ์
แหล่งข้าวพันธุ์ดี คนมีน้ำใจ เรือไฟตระการตา นำหน้าประชาธิปไตย รวมใจไทยโพนสวรรค์ ไก่ก๋อยไก่แต่บ้านบัวไฮเดวหน้าสวน พี่น้องเอ้ยไก่ก๋อยไก่แต่ม่วนบูเอื้อนกับเรา ส่วนว่าจะเว่าสองเฮาอย่าได้ห่างต่างคนถึงจะอยู่ต่างบ้านว่าจ๋าต่านอย่าต่างกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับโพนสวรรค์อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับอำเภอโพนสวรรค์นะคะก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 718 ตารางกิโลเมตรนะคะ มีประชากรทั้งหมด 57,998 คนนะคะ และก็มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ทั้งหมด 30 โรงเรียนนะคะ แบ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ 9 โรงเรียน แล้วก็โรงเรียนนะคะ ประถมศึกษาจำนวน 21 โรงเรียนนะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 5,424 คนนะคะจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 410 คนนะคะ แบ่งนะคะออกเป็น 3 กลุ่มเครือข่ายได้แก่นะคะ 1. กลุ่มโรงเรียน นาขมิ้นพลบกนาในนะคะ ซึ่งประธานกลุ่มเครือข่ายก็คือท่านผู้อำนวยการพนมพุทธาภานะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลบกนะคะ แล้วก็กลุ่มโรงเรียนเครือข่ายลำน้ำทวยนะคะ ท่านประธานกลุ่มเครือข่ายก็คือท่านผู้อำนวยการอาทิตย์คารวงศ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลสวรรค์นะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ กลุ่มโรงเรียนบ้านคอพัฒนานะคะ ประธานเครือข่ายก็คือท่านปริยพลพลแสนนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไห่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งวันนี้อำเภอพลสวรรค์ของเรานะคะ ก็มาใน เสื้อนะคะสีชมพูนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการแสดงนะคะต้อนรับท่านคณะกรรมการต้อนรับท่านประธานด้วยขบวนดรัมเมเยอร์นะคะ โดยนำทีมโดยทางกลุ่มขอพัฒนานะคะ สำหรับขบวนดรัมเมเยอร์นะคะ
โรงเรียนบ้านกว้างคีชูชาติ3นางสาววัชราพรบุญมีโรงเรียนบ้านกว้างคีชูชาติ4นางสาวนัชชากากำดวนโรงเรียนบ้านพอ5นางสาวพรธิดาแก้วศรีดวงโรงเรียนบ้านกว้างคีชูชาติ6นางสาวพรศรีวรสารโรงเรียนบ้านนาเต่าและ7นางสาวกาญจนามาตราชโรงเรียนบ้านยิวซ่าแก้วขาย เป็นทุกอย่างให้เธอสำหรับคุณครูของเราเป็นทั้งเบาหวานและความดัน <laughs> สำหรับพศของเรานั้นนะครับมาในโทนสีชมพูนะครับ สีชมพูก็คือสีดอกกระเจียว อำเภอโพนสวรรค์ของเรานั้นมีทั้งหมดสามเผ่าด้วยกันนะครับ มีเผ่าย้อ เผ่าโซ่ และเผ่ากะเลิง เรานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ นอกจากของดีเป็นพริกแล้วก็ยังมีข้าวเม่า และของดีอยู่ตรงนี้ อยู่ที่หน้าท่านประธานนะครับ เราขนมาเต็มสตรีมแบบเต็มคาราเบล ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังแสดงความเคารพท่านประธานในขบวนนะครับ เรียกว่าใช้เวลาทุกนาทีให้มีคุณค่า สมกับค่าครีมที่แต่งหน้ามา เป็นมหกรรมกีฬาที่เหนือความคาดหมายนะครับ ผู้คนมากหน้าหลายตา นักกีฬานั้นได้แสดงความสามารถ ได้มาเปิดโชว์ที่อำเภอศรีสงคราม ถือว่าเป็นเกียรติหลายนะครับ อำเภอของเราอำเภอโพนสวรรค์นะครับ มีพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระธาตุโพนสวรรค์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพระธาตุจำปานะครับ ให้พวกเรานั้นได้สักการะนะครับ มีเคราะห์มีทุกข์มีโศก โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์นี้ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่อำเภอโพนสวรรค์ของเรา จะต้อนรับท่านอย่างสาสม ว่าเป็นตาย้าน นอกจากนั้นแล้วขบวนที่สองยังเคารพต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าสาวๆ เรานั้นมีเยอะนะครับ โพนสวรรค์มีของดี ตอนนี้ป้ายเทิดไท้องค์ราชันก็กำลังเดินผ่านหน้าท่านประธานในพิธี พร้อมกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ คุณครูของเราทุกท่านนั้นได้แต่งองค์ทรงเครื่อง ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
ซึ่งก็คณะคุณครูเรานะคะ จากอำเภอโพนสวรรค์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านก็เต็มที่มากเลยนะคะ สำหรับในงานนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านคณะคุณครูนะคะอำเภอโพนสวรรค์ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ในการเข้าร่วมนะคะ การจัดงานเสมาสัมพันธ์สร้างสรรค์กีฬาสามัคคีในครั้งนี้นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ คุณครูสุจินต์คะ
ตอนนี้ขบวนนักกีฬาครับในชุดเสื้อสีชมพูนะครับ สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ เราคัดแต่ตัวเด่นๆ นะครับ คนไหนสูงไม่ถึง 150 นี่เราไม่นำสู่ขบวนนะครับผม <laughs> ขอเสียงชมเชยกับเพชรสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม
อ่ะ คณะสีสันบันเทิง คณะกองเชียร์ของโพนสวรรค์ยังไม่หมดเหรอ
เอาจ้ะ ครับผม โพนสวรรค์ยังไม่หมด สีสันกองเชียร์กำลังมาครับ โอ้โห นุ่งน้อยห่มน้อย ถือว่ายั่วน้ำลายครับ คนไหนที่มีรูปประจำ สุ ยอดมากนะครับ
จะ
และปิดท้ายด้วยท่านผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอโพนสวรรค์ของเรานะครับได้มาเซ็นเซอร์กับลูกหลานของเราขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง เรียกว่าเต้นไม่กลัวแดดเลยนะครับ
ขบวนยาวจริงๆสำหรับโพนสวรรค์ ครับยาวมาก
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะพิธีกรประจำอำเภอของแต่ละอำเภอนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่อำเภอแรกจนถึงอำเภอสุดท้ายเลเวลของการพากย์ของ คณะครูท่านผู้บริหารของแต่ละอำเภอนี่ก็จะนำขึ้นไปสูงๆเลยนะคะ
ยาวไปเรื่อยๆครับเรื่อยไปเรื่อย
นะคะ
ๆครับลำดับต่อไป นะครับหลังจากที่คณะ